นั่นคือเสียงของรถไฟ เดินทางขนส่งช่างเร็วไว มีรถไฟลอยฟ้าและใต้ดิน นั่นคือเสียงรถมอเตอร์ไซค์บนถนนมีรถมากมาย สวมหมวกกันน็อกป้องกันตัวเอง นั่นเสียงแตรของเรือลำใหญ่ พวกเราต่างสุขใจ ท่องเที่ยวไปบนท้องทะเล นั่นคือเสียงของเครื่องบิน ได้ยินกันจนชิน บนเครื่องบินนั้นมีกัปตัน
ดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเมย์อีกเช่นเคย เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อเดินทางด้วยเครื่องบินไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อขึ้นสะพานลอย และการปฏิบัติตนเมื่อข้ามทางม้าลายกันนะคะ ยานพาหนะที่แล่นอยู่บนท้องถนน ผู้ขับขี่ต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎจราจร เราเองก็เช่นกันนะคะเด็กๆ เมื่อเราใช้ถนนและข้ามถนน เราก็ต้องปฏิบัติตนให้ถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อเราจะขึ้นสะพานลอยและข้ามทางม้าลาย วันนี้ครูเมย์มีนิทานเกี่ยวกับการข้ามถนนมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ชื่อเรื่องว่ามะลิจอมแก่นตอน ข้ามถนนยังไงดี เราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
ระวังลูก
ขนมหนูหล่น หนูจะลงไปเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้มันอันตราย เดี๋ยวคุณพ่อเก็บเองนะคะ หนูยืนรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณพ่อถือถุงขนมให้ หนูห้ามเดินลงไปในถนนแบบนี้อีกนะ
ค่ะ สูงจัง ทำไมหนูต้องเดินขึ้นไปด้วยคะ
เวลาจะข้ามถนน หนูต้องข้ามบนสะพานลอยจะได้ปลอดภัย ไม่เสี่ยงโดนรถชนไงลูก
<sighs> หนูขึ้นก็ได้ อ้าว แล้วทำไมคนนู้น ข้ามใต้สะพานลอยได้อะคะ
จริงๆ แล้วไม่ควรข้ามใต้สะพานลอยนะ ทั้งผิดกฎหมายและเสี่ยงอุบัติเหตุ ถ้ารถมองไม่เห็นอาจจะโดนชน จนบาดเจ็บแขนหักขาหัก หัวแตกได้เลยนะลูก
อุ๊ย หนูกลัว หนูไม่อยากโดนรถชนค่ะ
<laughs> หนูก็ต้องข้ามถนนบนสะพานลอยนี่ไง
คุณพ่อคะ ถ้าไม่มีสะพานลอย หนูจะข้ามถนนยังไงคะ
หนูต้องข้ามทางม้าลายนะสิ
ทางม้าลาย ก็ต้องเป็นของม้าลาย แล้วหนูจะข้ามได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> ทางม้าลายไม่ใช่ทางของม้าลายนะลูก แต่เป็นทางที่ทำให้คนข้ามถนน
เด็กข้ามทางม้าลายได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ หนูอยากลองข้ามทางม้าลายไหมล่ะ
หนูอยากข้ามทางม้าลาย
หนูดูนะ ทางม้าลายบางจุดจะมีปุ่มกดขอทางเพื่อข้ามถนน หนูอยากลองกดดูไหมคะ
หนูอยากลองค่ะ
โปรดรอสัญญาณไฟก่อนข้ามถนนทุกครั้ง
อุ๊ย เสียงใครอะ
มันเป็นเสียงอัตโนมัติลูก เพื่อบอกให้เรารอสัญญาณไฟ หนูดูที่เสานั้นสิ ตอนนี้สัญญาณเป็นรูปคนสีแดง หมายถึงยังข้ามถนนไม่ได้ค่ะ
แล้วหนูจะข้ามถนนได้เมื่อไหร่คะ
หนูดูที่สัญญาณไฟบนถนนนะ ถ้าสัญญาณเป็นรูปคนเดินสีเขียว หนูข้ามถนนได้
อุ๊ย สีเขียวแล้วค่ะคุณพ่อ
งั้นข้ามถนนได้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่หนูข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา ดูว่ารถที่วิ่งมาจอดสนิทแล้วหรือยัง แล้วค่อยข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยนะลูก
ค่ะ คุณม้าลาย ขอมาลิข้ามหน่อยนะ เย้ ข้ามถนนสนุกจังเลยค่ะ
มะลิสายมากแล้วลูก ต้องรีบไปโรงเรียนแล้วล่ะ
ค่ะ
เด็กๆต้องข้ามถนนโดยใช้สะพานลอยและทางม้าลายทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ทานได้จบแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า คุณพ่อได้พามะลิเดินขึ้นสะพานลอยและข้ามทางม้าลาย เพื่อข้ามถนนใช่ไหมคะ ซึ่งการปฏิบัติตนเมื่อขึ้นสะพานลอยอย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นสะพานลอยหรือลงสะพานลอย เราจะต้องเดินชิดทางขวามือของเรานะคะเด็กๆ และเวลาที่เราเดินอยู่บนสะพานลอย เราต้องเดินด้วยความเรียบร้อย ไม่เล่นหรือขวางทางผู้อื่นนะคะ เราไม่ควรปีนป่ายสะพานลอย เพราะอาจจะทำให้เราพลัดตกลงมาได้ค่ะ การเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายที่มีสัญญาณไฟจราจรนั้น เด็กๆจะต้องหยุดรอสัญญาณไฟเขียวสำหรับคนเดินข้ามติดก่อนนะคะ และก็ต้องมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจว่ารถหยุดจอดสนิทแล้วจึงเดินข้ามได้ แต่ถ้ารูปคนเดินสีแดงปรากฏขึ้น แสดงว่าห้ามเดินข้าม ต้องรอให้รูปคนไฟสีเขียวขึ้นก่อนถึงจะข้ามได้นะคะ และจำไว้เลยว่าก่อนข้ามต้องมองซ้ายมองขวาดูก่อนว่ารถจอดสนิทแล้ว จึงเดินข้ามได้นั่นเองค่ะ การเดินทางเท้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะเด็กๆ การเดินบนถนนที่มีทางเท้าหรือฟุตบาทนั้น เพื่อความปลอดภัย เราต้องเดินบนทางเท้าเท่านั้น และควรเดินชิดทางด้านใน เพื่อที่ให้คนอื่นเขาเดินแซงไปหรือเดินสวนมาได้สะดวก จะได้ไม่เบียดเราตกถนนค่ะ หากเราเดินบนถนนที่ไม่มีทางเท้าหรือไม่มีฟุตบาทนะคะ เราจะต้องเดินชิดขอบทางด้านขวามือ เพื่อให้เห็นรถที่วิ่งสวนมา ถ้าเกิดเราเดินทางซ้ายมือ หรือว่าเราเดินไปทางเดียวกับที่รถวิ่งไปนั้น บางครั้ง เราอาจจะเดินล้ำเข้าไปในถนนโดยไม่รู้ตัว และก็ไม่เห็นว่ามีรถวิ่งตามหลัง อาจจะทำให้เราถูกรถเฉี่ยวชนและได้รับอันตรายได้นะคะ วันนี้ครูเมย์ก็มีใบกิจกรรม วาดภาพต่อเติมตามจินตนาการในหัวข้อข้ามถนนปลอดภัย เด็กๆวาดต่อเติมเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีให้สวยงาม แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูเมย์ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย